คอร์สโหงวเฮ้งออนไลน์ ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เปิดแล้วนะครับ คอร์สโหงวเฮ้งออนไลน์นะครับ ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน สอนในกลุ่มปิดนะครับทาง Facebook เรียนเข้าใจง่าย เอาไปใช้งานได้ง่ายจริงๆ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง 6666 อย่าลืมนะครับ
อะไรเนี่ยราคาบิตคอยจะขึ้นไหมครับจะไปรู้ได้ไงล่ะครับบิตคอยอะไรล่ะเขากำลังคุยถึงเรื่องดาวพุธไปเกี่ยวอะไรกับบิตคอยดิไม่ค่อยงงเอ้าลัคนาราศีต่อไป นะครับช่วงที่ดาวพุธ นะครับอยู่ที่พฤษภเนี่ยดาวพุธเดินวิปริตนานมากเลย เอาไว้เอาเจ้านี้อาจารย์เข้าห้องน้ำดังกว่าทุกครั้งทุกวันจริงๆค่ะ เฮ้ยคุณก็แซวกันผมก็อายไปเหมือนกันนะเนี่ย ผมเข้าดังจริงๆเหรอ เพิ่งรู้เนี่ยว่าเข้าห้องน้ำดังนะเนี่ยไม่เคยมีใครบอกเลยนะ ดูดวงต่อดีกว่าเข้าห้องน้ำดังก็ไม่ได้อันนู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ เอ้ย น่าเบื่อ <laughs> เอ้าลัคนาราศีพิจิก มาแล้วลัคนาราศีพิจิกมาแล้วมาแล้ว ลัคนาราศีพิจิกนะครับเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่ ต้องบอกว่าได้รับอานิสงส์ ทั้งจากดาวพุธที่เดินพักองศาอยู่เดิมวิปริตอยู่ แล้วก็ได้รับอานิสงส์จากเขาเรียกว่าราหูอมจันทร์นะคุณแอมแอมก็มาหัวเราะแคปล็อกอีกแล้วแล้วก็นั่งหลับอย่างเงี้ยแล้วก็กดเลข5ค้างไปมันไม่รู้เรื่องเลยว่าเลข5มันค้างเนี่ย หลับอยู่เปล่า นะครับ นะ ฉะนั้นนะครับ ไอ้ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวพุธที่ไปอยู่ตรงนี้ส่งผลอย่างไร นะครับพุธไปอยู่เดินวิปริตเนี่ยส่งผลกับชาวพิจิกนะเพราะว่าไปเล็งลัคนาอยู่ไง นะพุธปกติเดือนหนึ่งมันย้ายราศีแล้วนี่มันย้ายอีกทีนู่น2 กรกฎาคมนู่น นะครับ ส่งผลในทางที่ดีประการที่หนึ่งคือดาวพุธมาจากเรือนลาภ นะลาภไม่ต้องมีใครอุตริพิมพ์มาลาบก้อยส้มตำอะไรนะไม่ต้องหรอกลาภนี่คือลาภผล ทำให้จะมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทอง นะมีรายได้พิเศษเข้ามาเพราะอะไรเพราะว่าพุธไปอยู่กับศุกร์คู่ธาตุ คู่ธาตุน้ำนะครับ แต่ในขณะเดียวกันดาวพุธนั้นก็มาจากเรือนมรณะด้วย ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงาน มรณะยังหมายถึงของเก่าๆงานเก่าๆงานที่มันผ่านไปแล้วก็ต้องเสือกเอามาแก้ไขใหม่ หรือว่าจุกจิกยุ่งยากกับงานเก่าๆภาระเก่าๆหรืองานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้เพราะมรณะก็หมายถึงต่างประเทศได้ด้วย เข้าใจไหมล่ะ ส่วนไอ้ที่บอกว่าราหูอมจันทร์ตรงนี้ถามว่าส่งผลอย่างไรเล่ากับชาวลัคนาพิจิก พิจิกก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาครับที่มีความว้อนแล้วก็มีความปรารถนาทางเพศสูงมาก ไปดูเหอะช่วงนี้แหละสัปดาห์นี้แหละโอ้ยราหูก็อมจันทร์เนาะ พุธก็ไปอยู่กับศุกร์เนาะ ศุกร์ก็อยู่กับราหูเนาะ โอ้ยนั่นหมายความว่าชาวลัคนาพิจิกนั้น นะครับในจิตคิดคำนึงนี่เหมือนกับของขาดมานาน นี่แหละครับพูดเรื่องจริงนะไม่ได้ทะลึ่งเลยมันเป็นเรื่องจริงเรากำลังคุยกันเรื่องจริงทั้งนั้น นะเราไม่ได้ไปปักปำหรือไปบูลลี่ใคร นะครับนั่นแหละช่วงนี้มันจะมีความรู้สึกหืนๆมากเป็นพิเศษ แต่ก็ต้องระวังสุขภาพด้วย ขับรถขับราก็ต้องระวังด้วย นะครับเพราะว่าการที่มันราหูอมจันทร์ตรงนี้อย่าลืมว่าอังคารกับมฤตยูมันก็ไปทำมุมปลายหอกด้วย นะแต่ที่เด่นที่สุดคือชาวลัคนาพิจิกจะต้องกลับไปแก้งานเก่า กลับไปแก้งานเก่าเรื่องเก่าๆแต่ว่าในระยะยาวแล้วกลับส่งผลดีนะ กลับจะส่งผลดีเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดไอ้ดาวพุธตรงนี้มันก็ไปอยู่ในเรือนที่เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำกัน นะแล้วก็ไปอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าให้คุณกับชาวพิจิก นะครับดาวพุธมาจากเรือนลาภะแต่ก็มาจากเรือนมรณะด้วยถึงบอกว่าอาจจะต้องกลับไปแก้ไขเรื่องงานเก่าๆเรื่องเก่าๆอะไรอย่างนี้ครับเรื่องงานนั่นแหละภาระจะเยอะนั่นแหละนะนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับ ชาวลัคนาพิจิกนะอ้าว นี่คุณอะไรเนี่ยคุณสยาม นะฮะคุณสยามเกิดไกลบอกว่าสูงมากจริงๆครับบาปก็ตามติดกิ๊กก็อยากมีอ้าว ตัวใครตัวมันแล้วล่ะพี่นะเนี่ยนะความปรารถนาทางเพศสูงว่าช่วงนี้พิจิกเนี่ยถ้าจากอันดับแล้วพิจิกแม่งมาอันดับต้นๆพอๆกับตุลแหละ ในช่วงนี้เลยเนี่ย <laughs> นะครับ นะครับอ้าวตอนนี้ผู้ชม907แล้วนะครับ คุณอะไรครับเนี่ยคุณ โอสุขสันต์เหรอเขาบอกว่าเศร้าและน่าเห็นใจแทนอาจารย์เลยครับ เข้าห้องน้ำดังก็โดนอำแต่ก็ตลกและขำดีครับไม่ได้ใช่น่าเห็นใจหรอกคุณจะพิมพ์ว่าน่าสมเพชผมมากกว่าใช่ไหม <laughs> ต่อนะครับต่อนะอ้าวต่อ คุณยุคนนะครับคุณยุคน สุนศิลป์หลวงปู่เคบอกว่าทุกวันนี้ต้นงิ้วสำหรับผมเป็นแค่ต้นถั่วงอกครับ แม่งเอ้ยกินเกาเหลาแม่งเลย
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล